แม่จ๋าแม่จ๋า
ใครมา
แม่วันทองของช้างเอ้ยวันทอง
เดี๋ยวไม่ใช่วันทองอยู่นู่น
กูเอาตัวนี้อ่ะ
อ้าวไปเอาตัวนู้น
มันน่ากอดไหมล่ะ
ในเรื่องเอาในเรื่องก่อน
แม่จ๋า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  แม่วันของช้าง แม่จ๋าแม่จ๋าช้างมีเรื่องมาบอกจ้า
เดี๋ยวนะนี่ชาคิดเหรอเนี่ย
ใช่
มีอะไรด้วยด้วยชิงร้อย
ไม่ใช่ ช้างเอง
ออกไปแล้วอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
แม่จ๋าแม่จ๋า
ไอ้ช้าง อย่านะ เดี๋ยวคนแถวนี้มันเห็นน่ะ
ก็อย่าให้คนเห็นนะว่าช้างรักแม่
รักอะไรฉันมีผัวแล้วนะ
นี่แหละเรื่องนี้แหละช้างถึงมาบอก
จะบอกอะไรจะรีบไปก็รีบไปฉันจะไปซื้อรถ
มีเรื่องจะบอกแม่ตั้งใจฟังนะจ๊ะแม่จ๊ะแม่จ๋าไอ้แผน ยกกองทัพไปคราวนี้มันถูกข้าศึกฆ่าตายแล้วจ้ะ
พี่แผน ไม่ ไม่จริง
ตัวตัวเหี้ยอะไร น่ากลัว
ไม่จริง ช้าง
แม่จ้าแม่จ๋าก็เพราะเรื่องนี้แหละช้างเป็นห่วง
แกอย่ามาพูดมั่วๆนะว่าพี่แผนตายอ่ะ
นี่ไงศพไอ้แผนอยู่นี่
ไม่จริงอ่ะ
ไม่เชื่อไหมนี่ไงเก็บมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่หัวไอ้แผน
พี่แผน
ใช่
หัวพี่แผนจริงๆด้วยอ่ะมีหงอนตรงนี้
ใช่ปากยาวเนี่ยไอ้แผน
พี่แผน แกเอาหัวใครมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
นั่นแหละหัวไอ้แผนนี่ขา
ไหน
ไฟคลอกจ้ะ ถูกไฟคลอกงองิกหมดเลยจ้ะ
พี่แผน
ใช่
โธ่
ทำไมกินหัวไอ้แผนเข้าไปล่ะ
ไม่มีน้ำจิ้มเหรอ
ไม่มี นี่น่องไอ้แผน ของกูของกู